สวัสดีครับ ผมแอดช่องพากินพาเที่ยวสัพเพเหระนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่แม่น้ำปิงจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ ก็เป็นบรรยากาศดีมากๆเลย หลังจากซ้อมดนตรีเสร็จนะฮะ ก็ มาพูดคุยกันสักเล็กน้อยนะฮะ วันนี้ตรงกับวันพฤหัสที่ 24 ธันวาคม 2563 นะครับ ก็เป็นเวลาประมาณ สักบ่ายสามกว่าๆแล้วล่ะ เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันสักเล็กน้อยนะฮะ บรรยากาศน้ำปิง ยามเย็นๆนี่ดีมากเลยนะฮะ ถ้ามีเวลา เนี่ย จะมีริมตลิ่งนะฮะ เห็นไหม ก็สามารถนำอาหารมาทานได้นะฮะ แต่ที่แน่ๆ อย่าทิ้งอย่าขว้างนะฮะ ทานแล้วก็ต้องเก็บด้วย อย่ามักง่าย อย่าให้มีขยะ แค่นั้นเป็นพอ สะพานที่เห็นนะฮะ ก็จะเป็นสะพานนครพิงค์ ซึ่งเป็นสะพานที่ค่อนข้างสูงชันของจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ ถ้าเกิดใครที่ยังขับรถไม่แข็งฮะ ไม่แนะนำให้ขึ้นนะฮะ อาจจะไหลลงไปชนชาวบ้านได้นะฮะ อันตรายเหมือนกันนะ ตอนนี้ โควิดก็ระบาดไปเรื่อยๆเลยนะฮะ แพร่กระจายไปเรื่อยๆ ไม่รู้ว่าจะจบเมื่อไหร่ ยังไงก็ขอฝากเพจด้วยนะฮะ ที่ผมเคยฝากเป็นเพจใน Facebook นะฮะ เพจ Electone Shop สามารถสั่งสินค้าได้ทุกประเภทเลยนะฮะ ทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้า อาหารและเสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่ม เครื่องประดับนะฮะ มีขายหมด ส่วนอีกเพจหนึ่งก็จะเป็น เครื่องใช้ไฟฟ้าโดยเฉพาะหลอดไฟ LED โซล่าเซลล์นะครับ ซึ่งสามารถที่จะนำไปชาร์จโดยพลังงานแสงอาทิตย์ได้ ไม่ต้อง จ่ายค่าไฟอีกเลยนะ ยังไงก็ลองเข้าไปชมนะฮะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างใต้ คลิปแล้วก็ลองเข้าไปชมดูนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะฮะ จะพาเดินชมริมตลิ่งของน้ำปิงสัก นิดหน่อยนะฮะ วันนี้ค่อนข้างมีเวลาน้อย โอเคครับ วันนี้มีเวลาจำกัดนิดหนึ่งนะ คลิปนี้ขอเพียงเท่านี้ก่อนละกัน เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ